ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัว เอสเบิร์น นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมานานครับ แล้ววันนี้เราก็มาเล่นในตำแหน่งของเลนล่างนะครับ แต่ว่า มันจะมีบางเหตุการณ์นะครับที่ทุกคนอาจจะแบบเคยเจอคือ เจอป่าที่เขาไม่ยอมฟาร์มป่านะครับ คือฟาร์มแค่หน่อยเดียวแล้วเขาก็ ไม่เข้าไปฟาร์มอีกเลย วันนี้ก็จะมาดูวิธีแก้ทางของปัญหานี้กันนะครับ ว่า เราจะทำอย่างไรดีเมื่อเจอป่าที่ เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเล่นเองให้เป็นก่อนนะครับ ว่า เราฟาร์มป่าเนี่ยจะฟาร์มไปทำไมนะครับ เพราะว่า EP อยู่ที่เราคนเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่า เราไปฟาร์มแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เราต้องแบกให้ได้นะครับ โอเคครับ เริ่มแรกเราก็จะมาดูที่ไอเทมของ ตัว เอสเบิร์น ที่จะใส่ในวันนี้นะครับ ชิ้นแรกที่เราใส่นะครับนั่นก็คือ Muscle Band นะครับ เพื่อเอามาเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มอัตราโจมตีเร็วของเรานะครับ บวกกับ passive ของตัว Muscle Band นะครับ ที่เมื่อเราตีตัวเลือดเยอะๆนะครับ ก็จะตีแรงขึ้นนะครับ เพราะมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ยิ่งเลือดเยอะก็จะยิ่งตีแรงนะครับ ชิ้นที่2นะครับก็ใส่เป็น Scope Lens นะครับ เอามาช่วยเพิ่มอัตรา critical ให้เราโจมตีติด damage แรงขึ้นนะครับ เป็น damage คูณ2นะครับบวกกับความสามารถของตัว Scope Lens นะครับ คือเมื่อติด critical จะติดแรงขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับ ผมจะใส่เป็น Buddy Barrier นะครับ เพื่อเอามาใช้เวลา จังหวะ fight ใหญ่ๆนะครับ ที่เราจะต้องเข้าไปนัวใน fight นะครับ สามารถเอามาเพิ่มเกราะได้เวลาเรากดใช้อยู่ใน move นะครับ แต่เราต้องเป็นคนที่ใช้อยู่ใน move รู้จังหวะหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้ไม่รู้จังหวะเนี่ย ตัว Buddy Barrier ก็จะ ไม่แสดงผลนะครับ และตัว เอสเบิร์น เนี่ย เวลาเราใช้อยู่ใน move เนี่ย มันจะโดนขัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้อง อย่าให้ศัตรูขัดเราได้นะครับ เพราะไม่งั้นเราจะ ตายฟรีนะครับ และสุดท้ายก็เป็น skill นะครับ เป็น skill ที่ทุกคนชอบใช้กันนะครับ นั่นก็คือ Pyro Ball กับ Flame Charge นะครับ ที่เราอัพ skill 1เป็น Pyro Ball เพราะว่ามันสามารถลด cooldown ของ skill Flame Charge ได้นะครับ เมื่อเราโจมตีโดนศัตรูหรือว่าโปเกมอนฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่นับ creep ป่านะครับ บวกกับ Flame Charge เนี่ย เมื่อเราอัปเกรดเป็น Flame Charge Plus เนี่ย เมื่อเราใช้ skill นะครับ เราตีฝั่งตรงข้ามปุ๊บ เราจะทำให้เขาติด slow สักพักหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถ kite เขาได้ หรือว่าโจมตีต่อเนื่องเขาได้นะครับ โอเคครับ ทั้งไอเทมแล้วก็ skill ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว เอสเบิร์น ครับ ต่อไปเราก็จะไปดู gameplay นะครับ ว่าวันนี้เราจะเล่นในแนวทางไหนนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับวันนี้ก็อยู่ในเกมนะครับวันนี้มาเล่นตัวเอสเบิร์นนะครับ จะไปเล่นที่ตำแหน่งเลนล่างนะครับ อัพเป็นเอมเบอร์ก่อนนะครับ เพื่อมาทำ damage นะแล้วก็ลดพลังโจมตีเขาด้วยนะครับถ้าเรา เล็งใส่ศัตรูนะครับ เหมือนเขาจะมีการงงๆกับป่านิดนึงครับเพราะว่าตอนแรกเขาเหมือนจะกดแย่ง jungle กัน เก็บตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้ตัวฮิโตคาเงะเขาน่าจะไม่รู้นะ เราต้องมาเก็บตัวนี้ก่อนนะฝั่งตรงข้ามก็ไม่รู้เหมือนกันบ้างเนี่ย โอเคครับ ต่อไปเราไปเก็บทามาเนะตัวล่างเอ้ยเขาจะมาชูดเหรอ นั่นแน่ โอ้โห กลายเป็นนิมเฟียนะครับ นิมเฟียมันเก่งต้นเกมนะครับเราจะกว่าจะเก่งก็เวล7เวล8นะครับ คนส่วนใหญ่เขาถึงเอาไปฟาร์มป่ากันนะครับ แต่ก็ต้องเล่นกับเพื่อนที่ค่อนข้างรู้นะครับถ้าจะเราไปฟาร์มป่า เล่นตัวนี้ต้องพยายามเก็บให้ได้ทุกตัวนะครับ ตี creep ทุกตัวที่เราเห็นนะอุ๊ย อุ๊ยทำไมมาเยอะ เซโลล่าเราเขาไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าตัวนิ่มๆแล้ว ตายแล้วนะตัวครั้งนี้ไม่ได้เข้า อุ๊ยโดนปิกาจู ผมกะจะฆ่าตัวนั้นได้คิดว่า damage เราจะไม่โดนตายนะ เลยไม่ได้ใช้เจบาทอม ป่าเขาไม่กลับมาฟาร์มหรอครับเนี่ยเขาไปฟาร์ม creep lane ซะแล้ว ผมก็ขอหน่อยแล้วกัน คือถ้าเราเห็นป่าเขาเล่นอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยรู้ timing นะครับ ผมก็สวมรอยเป็นป่าเองเลยแล้วกัน แต่ถ้าเราจะเล่นเราต้อง พยายามแบกทีมให้ได้นะครับ เพราะว่า damage จะอยู่ที่เราส่วนใหญ่นะ การที่ให้สเปิร์นไปเอา creep ก็ดีนะครับ คือถ้าเล่นกับทีมก็บอกทีมได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ skill Pyro Ball ไวนะครับ ทำให้ มี damage ที่สูงนะ skill Pyro Ball นั้นรุนแรงนะครับถ้าลองโดนสักทีนึง ผมใกล้เวล7แล้วได้กองพึ่งอีกสักกองน่าจะ เวล7นะครับ นี่ซุ่มทำอะไรกันเนี่ย โอเคครับ ตัวข้างนี้ เขาไม่ใช่ตัวข้างนี้แล้วชื่ออะไรนะ เวล7แล้วครับ ผมมี skill Pyro Ball แล้ว ทีนี้ก็จะตอดแรงขึ้นนะครับ คือเราสามารถพก skill ไปในพุ่มหญ้าได้นะครับ ถ้าโดนตัวศัตรูนะมันจะดังดังปุ๊กนะครับ ถ้าไม่มีก็จะเสียงเตะบอลเฉยๆอย่างเงี้ยมีครับ โดนโคตรแรงอะ ฟาร์มไหมครับ เราเวล8เร็วเราก็จะได้ Flame Charge นะครับ โดน เขาดักซุ่มนะครับ ผมจะไม่ออกไปแล้วกัน เลนบนตอนนี้แข่งกันไปเลนบนหมดนะครับ เราอาจจะนั่นไงเราอาจจะไม่ได้เต่านะครับกำลังจะบอกเลย เก็บกันอย่างเร็ว โอเคผมจะไปฟาร์มป่าเลยแล้วกัน เพราะว่า มันยืนอยู่อย่างนี้มานานแล้วครับ ตัวป่าเนี่ย คีป่าตัวนี้ฝั่งเรานะครับ มันจะเสีย EP โดยใช่เหตุนะครับ เฮ้ย ชูดเลยตรงนี้ เราแรงนะคะ อันนี้มีคนอยู่ เพราะว่ามันมีโล่ขึ้นครับ ผมฆ่าเขาได้ไหม น่าจะฆ่ายากนะ เพราะว่า โอเค ผมมันตีซะเลย อุ๊ย ไม่ได้ ต้องฆ่าก่อน แย่ง โอเคครับ ได้ชูดแล้ว เพราะเราไม่มีตัวสกอร์ชิลนะครับ ถ้าเราไม่ฆ่าก่อนเราก็จะ ชูดไม่ได้ ถ้าเรารู้ว่าจะเสียเต่าอย่างเมื่อกี้นะครับ เราไม่ต้องบวกก็ได้ เอ้ย เอานะ สู้ได้เหรอ ยังไม่5 ทีนะครับ ก็น่าจะเล่นได้ แต่เขามาแล้วว่ารอดปะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ไม่รอดครับ ยิ่งเป็นสาย วายชาร์จเนี่ย เออ นั่นแหละ ไปชุดบน เอ้า ชุดได้คนเดียว8คะแนนว่ะ ขอฟาร์มนะครับ ในเมื่อไม่มีใครมาฟาร์มแล้ว จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะแย่งเขาหรอก แต่ว่า เขาน่าจะไม่กลับมาแล้วละ เต่าตายยังนะ เหมือนทีมเขากำลังจะลงมานะครับ ผมจะรีบเก็บเต่าเลยไหมเนี่ย จะมีใครกันให้ไหม เคต่อไปเขาเนี่ยครับ ให้เลือดเขาน้อย อย่างน้อยครึ่งหลอดอะ ไปจัดไปอีกที ครึ่งหลอดกันหมด อันติเลยไหม โอเคครับเลือดเขาเหลือน้อยกันแล้ว มีใครไปไล่ไหมโยคุบะไปไล่ดิ มีปิกาจูคนเดียวครับที่เข้าได้แต่คนอื่นเขาไม่น่ากล้าเข้านะ ผมตอนเลือดเข้าไปเยอะอยู่พอสมควร ฟาร์มข้างเขาบ้างนะครับ บางคนติดบวกเยอะนะครับ พยายามฟาร์มมั่งก็ดีนะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีเลเวลนะครับ เพราะเราจะพึ่งแค่ตัวเต่าอย่างเดียวไม่ได้นะครับที่จะการจะได้ EXP เนี่ย เราก็ต้องฟาร์มเองบ้าง ไอ้นี่มัน จะชูดให้ได้แฮะ ฮะ ตายครับ มีอีกตัวปะเนี่ยเหมือนเห็นแวบๆ ตอนนี้ก็ใกล้2 นาทีครับ ถ้าจะขึ้นไปทันไหมไม่ทันครับ เราก็ไปกันดีกว่า เดี๋ยวให้ตัวลิซาดอนไปกันครับ เดี๋ยวผมขอ เก็บกองนี้ก่อน นิมเฟียครับ ที่เราก็เตะฟรีครับ ไม่มีใครสนใจเรา โอเคล็อกเป้า ตายไปหนึ่ง ตายอุ๊ยไอ้นั่นไปไหนนะ โอเคครับตายอีกหนึ่ง ได้ปะไม่ทันครับ เอา เดี๋ยวเราจะไปเติมเลือดนะครับ เพื่อรอตอนทันเดอร์เกิด ถ้าฆ่าเต่าได้ดี ทีมเราจะได้เปรียบนะ ตอนนี้สกอร์เขาได้เปรียบมั้งครับเนี่ย แต่โยคุบะไปละ ทีมเขาไปไหนหมดเนี่ย เพราะผมว่าเปิดทันเดอร์ดีกว่าไหมไม่มีใครเข้ามาเนี่ย เราเปิดทันอยู่นะครับ เพราะผมมี ulti ด้วยเขาไม่เข้ามาสักคนเลย โอเคครับ เมื่อกี้ผมจงใจ damage ไปใส่เขานะ เตะปิกาจูไปเลย ปิกาจู skill หมดก็สู้ไม่ได้แล้ว โอเค เกือบตายเหมือนกันเนี่ย คิดถ้าเราไม่ skill ใส่ฝั่งตรงข้ามเขาจะกล้าเดินเข้ามานะครับ ตายครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ ulti ใส่ตัว Thunder เนี่ย ถ้าเราลัดไม่ได้หรือว่าฝั่งศัตรูลัดได้นะครับ เขาก็จะมีเลือดเยอะพอที่จะไปดังนะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดหรือว่า แล้วแต่คนคิดนะครับ เฮ้ย เฮ้ย กะจะให้ skill ก่อนยังจะเก็บมูลบาร์ไว้อีก ไม่โดน ผมต้องเก็บ skill ไว้ตีเต่าปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ 12 คะแนน เขาตายอยู่ ผมตีแรง โอเค 13 วิอะครับ เขาน่าจะมาไม่ทันแล้วครับ ปิกาจู ตาย เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็จบนะครับสำหรับการเล่นเอสเปอร์ในตานี้นะครับ ตานี้ก็จะค่อนข้าง มั่วๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าป่าเราเนี่ยเขาชอบ ทิ้งการฟาร์มนะครับทำให้เลเวลเขาตามนะ สังเกตว่าเลเวลเขา13เองนะเนี่ย เขาน้อยกว่าคนที่อยู่ในเลนอีกนะครับ เลเวลเขา ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ไปฟาร์มเองซะเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็น attacker ด้วย การที่เราได้ฟาร์มเร็วนะครับ ก็ได้ฟาร์มได้เวลเร็วนะครับ ก็ทำให้เราได้เปรียบนะครับ นี้ค่าไป10ตัว assist 3นะครับ damage 79,000 29% นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวเอสเบิร์นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ